เราเดินทางมาถึง คลิปสุดท้ายนะครับของ ระบบจำนวนจริงนะครับเราก็รู้จักเกี่ยวกับจำนวนจริงแล้วนะครับว่ามันสามารถแบ่งได้ออกเป็นจำนวนตรรกยะจำนวนอตรรกยะนะครับแล้วก็ในจำนวนตรรกยะมันก็จะมี จำนวน เต็มนะครับซึ่งประกอบด้วยจำนวนเต็มบวกเต็มลบและก็ศูนย์นะครับ คราวนี้เราจะมาดูที่ สมบัติของจำนวนจริงพื้นฐานที่เกี่ยวกับ การบวกการคูณซึ่งเป็นพื้นฐานของเรา เราเลยซึ่งบางครั้งนะครับเราก็ ใช้งานมันโดย อย่างแบบอัตโนมัติเลยนะครับโดย โดยที่เราอาจจะ มีความเผลอเลอบางครั้งบ้างนะครับก็เลย จะนำมาพูดจากันในคลิปนี้ต่อไปนะครับ ตัวอย่างนะครับสมบัติหนึ่งนะครับที่ ใช้งานกันมาตั้งแต่ประถมเลยก็คือสมบัติการแจกแจงนะครับก็ถ้าเรามีจำนวนจริงนะครับ A คูณกับ B บวก C นะครับตัวนี้ก็จะเท่ากับ A คูณกับ B บวก A คูณกับ C นะครับตัวนี้ สมบัติการแจกแจงก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับสมบัติการเปลี่ยนหมู่นี่มันก็จะมีสมบัติการ เปลี่ยนหมู่ ทั้งของ การบวกและก็การ คูณนะครับกล่าวกล่าวคือในการที่เราเขียนว่า A บวก B บวก C นี่เราจะเอา A บวก B ก่อนก็ได้แล้วค่อยไปบวก C นะครับมันก็จะเท่ากับในการที่เราเอา B บวก C ก่อนแล้วมาบวก A นะครับดังนั้น เราสามารถที่จะเขียน A บวก B บวก C โดยไม่ต้องใส่วงเล็บก็ได้เพราะว่าตัวนี้นะครับมัน กระบวนการ ไม่ว่าจะบวกตัวนี้ก่อนหรือบวกคู่นี้ก่อนมันได้เท่ากันนะครับดังนั้นวงเล็บก็ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเขียนก็ได้นะครับ หรือกับการคูณนะครับ A คูณ B เสร็จแล้วไปคูณกับ C จะเท่ากับ A คูณ กับนะครับผลคูณระหว่าง B กับ C ตัวนี้ก็เหมือนเหมือนกันนะครับดังนั้น เราก็อาจจะไม่เขียนวงเล็บก็ได้ เสร็จแล้วมีอีกตัวหนึ่งนะครับ commutative property สมบัติการสลับที่ commute ตัวนี้ก็แปลว่าเดินทาง เคลื่อนเคลื่อนที่ได้นะครับตัวนี้ก็ มีทั้งการบวกนะครับ เราจะเอา A บวก B เราเอา A กับ B สลับที่เป็น B บวก A ผลลัพธ์ก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับ หรือ A คูณกับ B นะครับ ก็จะเท่ากับ B คูณกับ A นะครับ ซึ่งคุณสมบัตินี้ ใช้ไม่ได้ถ้า operation มันเป็นลบใช่ไหมครับ หรือเป็นหารนะครับ ดัง ดังนั้นเราจะต้อง ทำความเข้าใจดีๆด้วยนะครับว่า สิ่งที่เราเราใช้นะครับ จนเป็นอัตโนมัติอย่างพวกคุณสมบัติการสลับที่การเปลี่ยนหมู่การแจกแจกแจงใช้กับสิ่งที่เรากำลัง ทำได้หรือเปล่านะครับ เอาละตัวนี้ จงแสดงว่า A คูณกับผลคูณของ บี สี่ นะครับ เท่ากับ B คูณกับผลคูณของ เอ สี่ ตัวนี้เอากันแบบละเอียดให้เข้าใจที่มานะครับ ซึ่งชีวิตจริงเราอาจไม่ได้ทำในลักษณะนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราลองฝึกในการใช้คุณสมบัตินะครับ A คูณกับผลคูณของ บี สี่ นะครับ โดยสมบัติการเปลี่ยนหมู่นะครับ ก็จะเท่ากับผลคูณของ เอ บี คูณกับ C อัน อันนี้ เป็น คุณสมบัติการเปลี่ยนหมู่หรือ associative property นะครับ เสร็จแล้วทางด้านขวานะครับ ทางด้านขวา นี่ A คูณกับ B ก็เท่ากับ B คูณกับ A นะครับ ตัวนี้ใช้ commutative คุณสมบัติการสลับที่ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เราใช้คุณสมบัติ การเปลี่ยนหมู่อีกทีนะครับ แทนแทนที่จะคูณ B กับ A ก่อน เราก็ไปคูณ A กับ C C ก่อน ก็จะได้ว่า A คูณกับผลคูณของ บี ซี เท่ากับ B คูณกับผลคูณของ A เอ ซี นะครับ บางบางคนมองเหมือนกับว่าเราเอา A เข้าไปทะลุ ทะลุระหว่างกลาง B กับ C เลยนะครับ ด้วยความเคยเคยชินในลักษณะนี้นะครับ ขออภัยตัวนี้นะครับ พอแปลงเป็น พี ดี เอฟ แล้วมีมีปัญหาเรื่องเรื่องไฟล์ ตัวนี้ คำถามนะครับคำถามก็คือ อ้าวแล้วสอง sin x นะครับ เท่ากับ sin สอง เอ็กซ์ หรือไม่นะครับ บางคน มองเป็นว่า มองเป็นคล้ายๆกับเมื่อกี้ใช่ไหมมันเป็นการการคูณ เอา A แทรกเข้ากลางระหว่าง B กับ C นะครับ ตัวนี้ เราเอาสองไปแทรกกลางระหว่าง sin กับ x ได้ไหมนะครับคำตอบคือ ตัวนี้นะครับ อันนี้ถามว่า หรือไม่นะครับก็ คำตอบคือ สอง sin x นะครับไม่จำเป็น ต้องเท่ากับ ต้องเท่ากับ sin สอง เอ็กซ์ นะครับ ประการที่หนึ่งนะครับประการที่หนึ่งเลยเพราะว่า อะไรครับมันไม่ได้ตัวนี้ sin ไม่ได้คูณกับ x ใช่ไหมครับ แต่ว่ามันเป็นฟังก์ชัน sin นะครับฟังก์ชัน sin โดยโดยที่สมาชิกของโดเมนตัวนี้คือ x นะครับมันไม่ใช่การการคูณอยู่คุณจะเอาตัวคูณมาทะลุมาในลักษณะนี้เหมือนกับ การคูณเมื่อกี้ไม่ได้ นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาเอาละ เราลองมาตรวจสอบความความเป็นจริงตัวนี้นะครับลอง แทนค่านะครับเช่น x นะครับ x เท่ากับ สามสิบ องศาแต่บอกไว้ก่อนว่าพอมาเรียนในระดับมหาวิทยาลัยแล้วเขาจะเขียนอยู่ในรูปของเรเดียนนะครับตัวนี้ก็จะเป็น พายส่วนหกนะครับตัวนี้สอง ไซน์ พายส่วนหก หรือไซน์สามสิบองศาจำกันได้ได้ไหมครับว่าเท่ากับเท่าไหร่ มันก็จะเท่ากับ หนึ่งส่วนสองนะครับตัวนี้ก็จะได้เท่ากับหนึ่งแต่ขณะเดียวกันนะครับไซน์ สองคูณกับพายส่วนหกนะครับ สองคูณกับพายพายส่วนหกก็คือไซน์พายส่วนสามนะครับ ไซน์พายส่วนสามก็คือไซน์หกสิบองศาตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ รูทสามส่วนสองซึ่งสองตัวนี้นะครับ มันไม่เท่ากันนะครับ ดังนั้นอย่าให้เกิดเหตุการณ์ที่เราเอาสองนะครับหรือค่าคงคงที่ทะลุเข้าไปในตัวของฟังก์ชันนะครับ หรือ เอาสองตรงนี้แล้ว โดดออกมาแบบนี้ไม่ได้นะครับตัวนี้มันเป็นฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็น sin เป็น cos เป็น tan หรือเป็นฟังก์ชันในลักษณะอื่นๆ นะครับ หรือในตัวอย่างต่อไปนะครับ เป็น cos นะครับ Cos กับ sin ศูนย์นะครับ cos กับ sin x นะครับ เท่ากับ sin cos x หรือไม่นะครับ อันนี้ไม่เป็น x ละกันเป็น sin ศูนย์ อ่ะตัวนี้เป็นจริงหรือไม่นะครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวนี้บางคนดูเผินๆ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราไปเจออ่าเจอกับคุณคุณสมบัติการสลับที่ของการคูณใช่ไหมครับ สลับที่ของการการคูณ a b c เท่ากับ b a c อ่ะเราก็ดูดูเผินๆ นึกว่าทำได้ จริงๆมันได้ไหมครับ ตัวนี้มันไม่ใช่เป็นการเป็นการคูณนะครับ มันเป็นอะไรครับ มันเป็นอ่า composite function เนาะ คือกระทำ sin ศูนย์ก่อน เสร็จแล้วเอาเจ้าตัวตัวนี้นะครับ เป็นสมาชิกในโดเมน หาค่าผ่านฟังก์ชัน cos ว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะสลับกัน เห็นไหมครับว่าตอนนี้ถ้ามันไม่ใช่การคูณนี่ เราจะมาอ้างอิงว่าจะใช้คุณสมบัติการสลับที่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันไม่ใช่เกี่ยวกับการการคูณเนาะ มันอาจจะเขียนเรียงกันก็ก็จริงแต่ความหมายของมันคือฟังก์ชันนะครับ อันนี้หรือไม่เรามาดูนะครับ cos ของ sin ศูนย์ cos ของ sin ศูนย์ sin ศูนย์เท่ากับเท่าไหร่ครับ sin ศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น cos ศูนย์ซึ่งเท่ากับออกมา cos ศูนย์เท่ากับหนึ่งนะครับ ตัวนี้ทำตัวนี้ทำไมถึงเป็นสาเหตุหนึ่งว่าทำไมเขาถึงไม่เขียนอยู่ในรูปขององศาทำไมถึงต้องเขียนในรูปของเรเดียนด้วย เพราะว่าประการที่หนึ่งก็เกี่ยวกับในการใช้ composite function นะครับ ตัวนี้ได้ค่าออกออกมา มันจะไม่ติดอยู่ในรูปขององศานะครับ ขณะเดียวกันเจ้า sin นะครับ cos sin cos ศูนย์ล่ะนะครับ sin cos ศูนย์ cos ศูนย์นี่เท่ากับเท่าไหร่ครับ cos ศูนย์เท่ากับหนึ่งนะครับ เหมือนกับที่เราทำมาเมื่อกี้ ก็จะเป็น sin หนึ่ง ไซน์หนึ่งนี่เป็น เป็นหนึ่งไหมตัวนี้ไม่เป็นหนึ่งนะครับไม่เป็นหนึ่งเพราะว่าไซน์ที่จะให้ค่าเป็นหนึ่งนะครับ ไซน์ x ที่ให้ค่าเป็นหนึ่งมันก็จะต้องอยู่ในรูปของ อ่า พาย ส่วนสองนะครับพายส่วนสองบวกกับ สอง n พายนะครับมันก็จะต้องเป็น ตัวนี้ sin x เท่ากับหนึ่งก็ต่อเมื่อนะครับ x อยู่ในรูปของ สอง n พายบวกกับ pi ส่วนสองเมื่อ n เป็นจำนวนเต็ม นะครับ ตัวนี้ หลักๆประเด็นหลักๆของเราก็จะบอกบอกว่าคุณอย่าเอาสลับ สลับที่กันสุ่มสี่สุ่มห้าถ้ามันถ้ามันไม่ใช่การคูณ เท่านั้นเองนะครับยิ่งมันเป็นฟังฟังก์ชันอะไรนี่มันไม่ใช่จะเอาค่านั้นทะลุค่าค่านี้หรือสลับกันง่ายๆนะครับ อันนี้ต้องระวังด้วยมันไม่ได้เกี่ยวกับคุณสมบัติการคูณของจำนวนจริงนะครับโอเค มาดูตัวนี้ช่วยกันจับผิดนะครับว่า ตัวนี้มัน มีที่ผิดตรงไหนนะครับ ตัวนี้เอามาจากวิกิพีเดียนะครับ ตัวนี้เราเริ่มจาก หนึ่งเท่ากับ x ให้หนึ่งเท่ากับ x x ก็คือหนึ่งนะครับ เสร็จแล้ว จาก สมการนี้เราคูณ x ทั้งสองข้าง ได้ x เท่ากับ x กำลังสองนะครับตัวนี้ แค่คูณด้วย x ทั้งสองสองข้างจากนั้นลบด้วยหนึ่งทั้งสองข้างตัวนี้ x ลบด้วยหนึ่งก็เป็น x ลบหนึ่ง x กำลังสองลบด้วยหนึ่งก็เป็น x กำลังสองลบหนึ่งนะครับ อันนี้ไอ้ x ลบหนึ่งนะครับมันก็เท่ากับ x ลบหนึ่งคูณกับหนึ่งอันนี้ทราบกันมามาแล้ว x กำลังสองลบหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นหน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสองหลังกำลังสองก็คือหนึ่งกำลังสองแยกได้หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังนะครับ ถัดไปนะครับถัดไปตัด x ลบหนึ่งทั้งสองข้างนะครับทั้งสองสองข้างไปได้ หนึ่งเท่ากับ x บวกหนึ่ง แต่จากข้างบนนะครับหนึ่งเท่ากับ x นะครับ แต่ x เท่าเท่ากับหนึ่งแทนค่าเข้ามาเราจะได้ว่า หนึ่งเท่ากับสอง ซึ่งมันเกิดข้อขัดแย้งชัดๆเลยเพราะว่าหนึ่งมันไม่เท่ากับสอง คำถามคือว่า ในการให้เหตุผลตรงนี้ มีจุดไหนที่ผิดนะครับ ใครที่ดูคลิปตอนนี้นะครับ ลองคิดคิดตามนะครับแล้วก็อาจจะให้เวลาตัวเองโดยการ pause นะครับ หยุดคลิปนี้ไว้ก่อนแล้วลองคิดดูว่าผิดบรรทัดไหนนะครับ เอาละครับ ถ้าพร้อมที่จะฟังเฉลย ผมก็จะเฉลยให้ฟังนะครับว่าบรรทัดไหนมันเกิดการผิดพลาดนะครับ ตัวที่เกิดการผิดพลาดคือบรรทัดนี้นะครับ ตัด x ลบหนึ่งทั้งสอง สองข้าง อะไรคือคำคำว่าตัดครับนะครับ ไม่ใช่เรานึกอยากจะตัดอะไรก็ตัดกันไป เอามันมีตัวร่วมทั้งสองข้างตัดกันไป แบบนี้จำเป็นที่จะต้องใช่ไหมไหมไหมครับ จากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้ทำยังไง เกิดจากการที่ถ้าเราดูเนาะเราก็จะต้องจาก x ลบหนึ่งคูณกับหนึ่งมาบรรทัดนี้ได้ยังไง เราก็เอา x ลบหนึ่งคูณกับหนึ่งนี่หารด้วย x ลบหนึ่งใช่ไหมครับ อีกด้าน x x ลบหนึ่งคูณกับ x บวกหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเราทำในลักษณะนี้เราเราไม่ใช้คำว่าตัดนะครับ เราอาจจะเป็นการหารด้วย x ลบหนึ่งหรือการคูณด้วยหนึ่งส่วน x ลบหนึ่งก็แล้วแล้วแต่ ตอนนี้มันก็จะทำให้เราเกิดความระมัดระวังขึ้น เวลาที่เราเอาอะไรไปหารนี่นะครับ ในการที่เราเอาอะไรไปไปหาร สิ่งใดที่เราควรจะต้องพึงระวังครับในการหารครับ เราจะต้องหารด้วยตัวที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ แต่เผอิญว่าเราหารด้วย x ลบหนึ่งแต่ x มันเท่ากับหนึ่งตัวนี้มันก็เท่ากับการที่เราหารด้วยศูนย์นะครับ ซึ่งทำไม่ได้ในระบบจำนวนจริงนะครับ ดังนั้นอันนี้จากบรรทัดนี้มาบรรทัดนี้จึงเป็นการให้เหตุผลที่ผิด เพราะว่ามันเกิดจากการนำ x ลบหนึ่งซึ่งเป็นศูนย์ไปหารทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งอันนี้ประเด็นที่ผมกำลังจะพูดพูดคือว่าเราจะต้องระวังนะครับในการใช้คำว่าตัดนี่มันไม่ใช่การตัดเนาะเราหาร x ลบหนึ่งเพื่อให้ตัวนี้มันกลายออกมาเป็นหนึ่งแต่ในกระบวนการหารเราก็จะต้องกลับมาระวังว่าค่าของมันจะออกมาเป็นศูนย์หรือไม่นะครับ ซึ่งสิ่งทั้งหลายทั้งปวงอ่ะมันอาจจะดูพื้นฐานเนาะแต่ว่าในการที่ตรวจข้อสอบอาจารย์ท่านต่างๆเคยผ่านมาแล้วนะครับ มันก็จะเจออะไรที่ประหลาดประหลาดเช่นแบบที่ผมว่าเมื่อกี้เนาะ sin สอง sin x นะครับเท่ากับ sin สอง x เจอนะครับ sin สาม x หารสามนะครับเอาสามไปตัด นะครับหนักกว่าข้อเมื่อกี้อีกเท่ากับ sin x ซึ่งมันทำไม่ได้นะครับตัวนี้มันไม่ใช่ มันไม่ได้อยู่ในรูปของจำนวน จริงคูณหารกันเนาะมันเป็น ฟังก์ชันนะครับดังนั้น สิ่งที่เราเรียนในทางคณิตศาสตร์ก็คือ ในการทำความเข้าใจ กฎเกณฑ์ตามความเป็นจริงนะครับแล้วเราไม่สามารถที่จะนำข้อสรุป จากอันหนึ่ง มาใช้กับอีกอันหนึ่งซึ่งมัน อาจจะเกี่ยว อ่าซึ่งมัน ไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงได้ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็เป็นอันสิ้นสุดในการ บรรยายเกี่ยวกับ ระบบจำนวน จริงนะครับซึ่งเราได้ทราบทราบว่าตัวที่ตั้งต้นที่สุดเลยนะครับก็คือจำนวน นับหรือจำนวนธรรมชาตินะครับซึ่งเซตของมันนะครับจะอยู่ครอบคลุมด้วย เซตของจำนวนเต็มนะครับซึ่งประกอบด้วย เซตของจำนวนเต็มบวกนะครับซึ่งก็คือ เซตของจำนวน เต็มนะครับเซตของจำนวนเต็ม แล้วก็ เซตของจำนวนเต็มบวกนั่นแหละครับหรือเซตของจำนวนนับแล้วก็เซตของจำนวนเต็ม ลบนะครับตัวนี้แบ่งได้ เป็นสามอันแล้วก็ Z นะครับ Z ก็จะไปอยู่ใน เซตของจำนวน ตรรกยะนะครับ และ เซตของจำนวนตรรกยะนะครับมันก็จะไปอยู่ใน เซตของจำนวนจริงนะครับซึ่ง เท่ากับ เซตของจำนวนตรรกยะ ยูเนียนกับอตรรกยะ นะครับ อันนี้คือพื้นฐานที่เราทบทวนในวันนี้แต่ว่าถ้าเราศึกษานะครับ ไปเราก็จะเจออะไรที่อาจจะตื่นเต้นสำหรับเรานะครับเช่น เช่นนะครับเช่น ตัวนี้ เซตของจำนวนนับมันอาจจะเป็นสับเซตแท้ของเซตของจำนวนเต็มนะครับ แต่ปรากฏว่าถ้าหา ถ้าหาสิ่งที่เรียกว่าจำนวนสมาชิกนะครับจำนวนสมาชิก มันมีศัพท์เทคนิคว่า cardinality นะครับ cardinality หรือจำนวนของสมาชิกของจำนวนนับ เราเรียนไปมันจะเท่ากับ จำนวนสมาชิกของจำนวนเต็มทั้งๆที่ตัวนี้มันดูแล้วมันอยู่ข้างในนี้มันต้องเล็กเล็กกว่าทำไมจำนวนสมาชิกถึงเท่ากันหรือแม้แต่นะครับเซตของจำนวนนับนะครับเซตของจำนวนนับมีจำนวนสมาชิกเท่ากับนะครับหรือมี cardinality เทียบเท่ากับ cardinality ของจำนวนตรรกยะนะครับซึ่งต้องเรียนในสาขาวิชาคณิตศาสตร์เท่านั้นถึงจะถึงจะรู้นะครับว่าทำไมมันถึงเท่าเท่ากันก็อาจจะต้องไปเรียนระดับสูงขึ้นหรือนะครับหรือในเส้นจำนวนจริงเส้นจำนวนจริงนะครับศูนย์ หนึ่ง สองอ่าไม่ใช่ผิดด้านนะครับอันนี้เป็นลบหนึ่งตัวนี้เป็นหนึ่งนะครับสองคือสมมุติว่าเรามีไม่ว่ามีอะมีบานะครับหรือเชื้อโรคนะครับเชื้อเชื้อไวรัสโควิดก็ได้ไม่ว่าตัวจะเล็กขนาดไหนนะครับตัวเล็กขนาดไหนพอไปพอไปไต่บนเส้นเส้นจำนวนจริงรับรองว่าตัวของมันนะครับตัวของมันนี่มันก็จะต้องไปเจอกับภายในภายในตัวที่มันทับทับอยู่จะไปเจอกับจำนวนตรรกยะนะครับจำนวนตรรกยะแล้วก็จำนวนอัตตกยะไม่ว่าไอ้ตัวตัวนี้จะเล็กขนาดไหนนะครับตัวนี้เขาก็จะเรียกว่าเซตของตรรกยะกับเซตของจำนวนอัตตกยะมัน dense นะครับหนาแน่นบนเซตของจำนวนจริงซึ่งอันนี้ก็ให้เราไปศึกษาในระดับที่สูงขึ้นนะครับตื่นเต้นมากตอนที่ผมเรียนหวังว่าพวกเราจะตื่นเต้นในลักษณะที่มีความสุขกับการเรียนไม่ใช่ว่าตื่นเต้นว่าจะสอบผ่านหรือเปล่านะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับได้ศึกษาเล่าเรียนอย่างสนุกสนานแล้วก็เข้าใจนะครับสำหรับคลิปในการเตรียมความพร้อมในเรื่องระบบจำนวนจริงก็ขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับสวัสดีครับ